สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ
You seek my power.
ด้วยตัวอะไรดี อันนี้เล่นบ่อยแล้ว
I will see my destiny to the end.
ฝั่งเราไม่มี แท้งเลยนะครับ
Kneel before your master.
นั้นผมเลือกแท้ง
I've got ice in my veins, fire in my soul.
เล่นทาร่ามั่งไม่ได้เล่นนานแล้ว ทาร่าเล่นเกาะนะครับ บวกเกาะอย่างเดียวเลย บ้านชื่อดีกว่า ภาษาไทยนะครับ เจอได้จัดมา มือใหม่ ดองดต้นต้นครับ005หน่อไม้ไก่ ไข่ดาวพิเศษ ช่องดูหมา จุ๊บคนได้อะไรสักอย่าง ปลาชัง ปลาคังหรือปลาชัง โอเคสวัสดีครับ
Hit the nail on the head.
ไม่มีคนไปกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปกลางเอง เอา กะว่าจะวิ่งแล้วรอดนะ <laughs> ตายปะโถ เดี๋ยวพาเกมเสียหมด เล่นดีๆเล่นดีๆ ข้างเรามี4คนเองเหรอ
My weapons are forged in blood.
อ๋อ ทำเป็นองค์อาบ ทำเป็นองค์อาบอะ
You have been defeated.
ใช่ว่าเราแบบ คิดว่าสู้เขาไม่ได้ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ มังกรส้มเกิดแล้วนะครับ
Hit the nail on the head.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่แหละ
Has been defeated.
มังกรส้มเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเอามังกรส้มกัน ไปไปไปมังกรส้มไปมังกรส้มหน่อย เร็ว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 
An ally has been defeated.
ไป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  ไปนี่ไงนี่แน่ กลับก่อนกลับก่อน กลับก่อน อือหือ เพื่อนเราตายเลย ไม่เป็นไรนะครับ กลับไปดูกลางก่อน เอาเอาเอา เอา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  อือหือ เพื่อนตาย ดีนะเราแบบ โอ้ ดีเราแบบยังไงอ่ะ เราเห็นอยู่แล้วอ่ะ เอ้ย ตายไหม
An enemy has been defeated.
อีกนิดเดียว
Defeated.
ต่อไปผมก็จะอัพพวกเกาะแขนเกาะ ธรรมดาแหละ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวมันจะได้รู้ เดี๋ยวมันจะได้รู้
An ally has been defeated.
ว่าเรากระจอกแค่ไหน <laughs> กลางก็มา กลางก็มา มังกรส้มออกแล้วนะครับ แอบไปเอามังกรส้มกัน อ๋อ เก่งเก่งเก่ง
An ally has been defeated.
ตัว
Your tower
ระเบิดป้อมมาแล้วนะ รอไหมรอไหม เดี๋ยวผมทำลายฐานทำลายฐาน เข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้ ยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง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  อีกนิดเดียวโอ้ย โอ้โธ่ โอเคไม่เป็นไรครับ อีกนิดเดียว โอ้โห โดนสวน
Your tower has been destroyed.
กลางกลางกลางครับกลาง มันบุกกลาง
An ally has been defeated.
กลางมา บุกด้านซ้ายด้วย
An ally has been defeated.
กลางมาอีก
An enemy has been defeated.
กลางยังไม่มานะนั่งผมดูแผนที่เล็กด้วยนะครับ
An enemy has been defeated.
เอ อ มาดิมาดิมาดิ มา
You have been defeated.
ยิงเข้าไป ตามไปวิ่งตามไปวิ่งวิ่งตามไปยิง
Your team has destroyed a tower.
ยิงยิงอีกยิงอีก ยิงอีก ดู รอดไปได้ มังกรส้มนะครับ เกิดที่9
Your tower has been destroyed. Kratos has been defeated. Ultimate.
มังกรส้มมังกร
Double kill. Your team has destroyed a tower.
มาสิมา มา โอ้ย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 
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ผมตายแทนเยี่ย บุกมันบุกมันบุกมัน
Your team has destroyed a tower.
บุกเข้าไปบุกเข้าไป โอ้โห เมื่อกี้นี้ยืนดีๆอยู่อะ
Shut down. Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
เอลแมนไม่น่ากลับมาเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Get the nail on the head.
ไม่นะนี่นะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่โอ้ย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 
An enemy has been defeated. Ultimate.
อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
Double kill.
พลังแทบไม่มี มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เอา มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง เดี๋ยวผมเข้าไปปะ ตีตีเลยตีเลยตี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 เออเออเออ
Executed.
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เย้
Team has destroyed a tower.
อีกนิดนึง
An ally has been defeated.
มังกรส้มออกนะครับ กลับก่อนกลับก่อนโอ้โหโอ้กลับก่อนกลับก่อนวิ่งรอดไหมรอดไหมรอดไหม รอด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 มันวิ่งตามมันวิ่งตาม อือหือ
Shut down.
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามมา ตามมา ยายยาย เอาดิเอาดิเอาดิ
Has been defeated.
มังกรส้มครับไปเอามังกรส้มไหม ไปไหมไปไหมโอเคเขาไปครับ มังกรส้ม ช่วยเอามังกรส้มหน่อย
Your tower has been destroyed.
ช่วยเอามังกรส้มหน่อย เอา ยุ่งมากเหรอยุ่งมากเหรอ ยุ่งมากเหรอ
You
โอเค
defeated. Double kill.
ตีมันตีมันตีมันหมดแล้ว รอบอทรอบอท รอบอทบอทมาแล้วบอทมาแล้วกำลังเดินไป
Quad kill.
ยิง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  ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ย อีกนิดเดียวครับยอมแลกไปเลยอีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวก็นะด้านขวาด้านซ้ายเรา มาหลายตัวแล้ว
When there's a hammer, there's a way.
บุกด้านซ้ายก่อนเดี๋ยว มันไม่มีเสาอะ
Hit the nail on the head. Legendary!
มังกรม่วงมังกรสีม่วง มังกรสีม่วงครับเอาไหมไม่เอาเหรอ โอเค มาดิมามามา มา
An ally has been defeated.
มา อือหือ โอ้ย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 
Legendary! You have been defeated. Enemy double kill.
อย่าตีตัวแทงนะ คือเราตีพวกธนูก่อนนะครับ โอ้โหเราตายโอ้ ด้านซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายครับด้านซ้าย โอเคผมเกิดมาแล้วจะเข้ามาทำไมจะเข้ามาทำไม โอเคครับมังกรม่วง มังกรม่วงมังกรม่วง
An ally has been defeated.
อือหื อ จริงด้านซ้ายให้หน่อย จริงมังกรม่วงมังกรม่วงมังกรม่วง โอเค เอาเอาเอา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งมาเยอะเลย เขาจะคงจะไปเอามังกรส้มแน่เลย เอา เอาดิเอาดิเอาเอาโอ้โห ไหวไหมนะ ไหวไหมนะ
Enemy has been defeated.
ไปเอามังกรส้มครับ มังกรส้มมังกรส้ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมา ตาย โอ้
An ally has been defeated.
ดันมันไว้ดันมันไว้
An ally has been defeated.
ช่วยไปดันหน่อยตาย
Your tower has been destroyed.
โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ ดูของที่ผมใส่ได้นะครับ
It takes a decade to grow a